สวัสดีครับเชฟโหน่งกินเที่ยว วันนี้วันสบายสบายสไตล์เชฟโหน่ง เชฟจะทำคลิปสั้นๆเชฟไปหาหมอมาเนาะ ไปหาหมอมาแล้วก็ เออ <coughs> ตรวจสุขภาพตรวจความดัน ตรวจ อะไรสปาสเปดก็มีการตกใจนิดหน่อย เชฟก็เลยอยาก จะทำให้วันธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันมีความสุขเนาะ เชฟก็เลยว่าแวะที่ตลาดกาดก้อม ถิ่นเก่าของเชฟ หาอะไรอร่อยอร่อยกิน แล้วก็ไปทักทายพี่สาวคนงามของเชฟด้วย พี่จัน อืมก็ไปทักทายกันแล้วก็ พูดคุยกัน เรื่องสารทุกข์สุขดิบ เชฟก็ไม่กล้าถ่ายนะเพราะว่าพี่มันว่าพี่มันก็บอกให้งามน้องคนเดียวแล้วว่าถ่ายเป็นไปแล้วเปิ้ลจะแบบนี้แหม เชฟก็เลยเออไม่เป็นไร เออเชฟก็ไปหาหมอมาแล้วก็ไปรับยามาก็ดีใจนะสุขภาพก็แข็งแรงอยู่ แล้วก็ จะมี แต่ความดันเท่านั้นนะที่ยาอันนี้อยู่ เชฟก็ขอโทษ เอฟ ซี เพื่อนๆด้วยนะที่ เอ่อเอาคลิปมาบาดใจ อันนี้เป็นมะเขือเทศที่เชฟปลูกคนเดียว มันก็ไม่งามหรอกมี เอฟ ซี บอกว่าเชฟ ถ่ายพืชผักสวนครัวให้ดูหน่อย กำลังทำใจอยู่มันไม่งามเหมือนของเปิ้ลกะเขากลัวถ่ายวันแล้วจะอายเปิ้ลน่ะเพราะเชฟก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชุดลูกของคนตั้งเหนือเขาเนาะอาหารตั้งเหนือเขาแล้วก็ เครื่องทอดกรอบ แล้วก็มีผักกับลาบ แล้วก็มีลาบหมู ลำๆกินกับข้าวนึ่งร้อนๆครับ เชฟก็มาทักทายเพื่อนๆ เป็นคลิปสั้นๆกินกับอะไรกินกับน้ำกระเจี๊ยบ กับอากาศที่หนาวเย็นเย็นอย่างนี้เนาะหมอกก็ลง เชฟก็ไปถ่าย แต่เจ้าบอกว่าภาพมันจะดีก่อนเพราะว่าเชฟก็ไม่ได้ดูเนาะฟังไปคงยาเนาะก็ไปจ้าอยู่ ก็เลยวันนี้ สบายสบายสไตล์เชฟ เดี๋ยวเขาจะกินข้าวแรงด้วยกันครับ ด้วยกับข้าว ของวิธีการกินของคนเมืองเหนือเขาเนาะ เชฟต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะที่คนบอกมักลาบบอกมักลูก แล้วคนที่มักก็เชฟก็ขออภัยเพราะว่าเชฟจะต้อง เชฟจะลงตอนดึกหน่อยเพราะว่าเชฟกว่าจะกลับ จะปีกมานี่ก็เมินอยู่รถหนักขนาดอะในเชียงใหม่นี่นะเชฟบอกหึ เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันครับผม กินข้าวด้วยเชฟจิบน้ำกระเทียมด้วยเชฟครับผม รู้สึกว่าจะอู้ถูกอู้ผิดอู้บอกแค่ถอบละ อย่างของคนอื่นนี่เปิ้ลไปถ่าย ที่ร้านเนาะเชฟก็บอกกล้าไปถ่ายนะเพราะว่าเชฟไม่ได้ <coughs> อันนี้บอกอู้ละ มันไม่สะดวกเชฟก็เลยไม่ได้ถ่าย <coughs> เชฟขอจิบน้ำกระเจี๊ยบก็นอก <coughs> สุดยอด ลาบลู่สู้บ่ถอยครับ <coughs> เชฟโหน่งนี่มักขนาดอ่ะ เดี๋ยวนั่งกินข้าวด้วยกันครับเป็นคลิปสั้นๆเชฟจะทำให้เพื่อนๆดูเนาะเมื่อเช้าเชฟก็พาไปดูวิว ที่ข้างบ้านเชฟเนาะมันจะสร้างบ้านจัดสรรเพิ่ม นาเนอเปิ้นก็ลื้อไปหมดละ สวัสดีครับเชฟโหน่งกินเที่ยววันนี้มากินลาบกินลู่ สู้ไม่ถอยสไตล์เชฟโหน่งครับ สวัสดีครับเชฟโหน่งเหมือนเดิม วันนี้ก็มีอาหารหลายอย่างเลยเชฟก็ ไป อัน หาหมอมาเนาะตรวจสุขภาพแล้วก็อันนี้เชฟก็ว่าดีแล้วเพราะเพื่อนเชฟก็ จากเชฟไปก็เยอะแยะตั้งแต่โรคอะไรไม่รู้ เอ้ย ถอนหายใจหน่อยเนาะ ก็เลยว่า จะไม่ทำละวันนี้ก็เลยว่าเอออากาศดีๆเพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยหนาวมากตอนนี้อากาศก็อันนี้ เชฟก็เลย ไปแวะซื้อ ลาบซื้อลู่อันนี้มันเป็นวัฒนธรรมการกินของคนเหนือเขาเนาะ แล้วก็ได้ผักมาแล้วก็อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือเทศที่เชฟปลูกคนเดียวแล้วก็อันนี้เป็นอันเครื่องกรอบก็มี ไส้หมูมีนี่อ๋อเดี๋ยวเชฟกดจิบทางเชฟหน่อยเนาะ อู้ถึงลูกอู้ถึงลาบเนี่ยเชฟน้ำลายไหลนะ อากาศหนาวๆอย่างนี้ เพื่อนๆทางใดทางใต้ทางพิษณุโลกอย่าขึ้นมาแอวก็มาเนอะช่วงนี้นะอากาศดีมาก เชฟก็เลยว่าอันต้องทำลงหน่อย แต่เชฟก็เหมือนเดิมเนาะฝากเพื่อนๆเชฟเป็นช่องใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามให้เชฟด้วย แล้วก็มีเพื่อนๆบอกว่า แนะนำมาเยอะเลยนะเชฟก็จะทำตามที่เพื่อนแนะนำเนาะอยากดูสวนผักเชฟ เนาะ แต่เชฟไม่ได้ปลูกแบบ เป็นไอ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น แบบ เอ่อ <coughs> ขายเนาะเชฟก็ทำเป็นเกษตรอินทรีย์อ่ะ ปุ๋ยอินทรีย์ ช่วงนี้ก็ขี้งมขี้งูก็ไม่ได้ไปเอาเชฟก็เลยว่าเออจะทำแบบอันเนี้ย ได้กินแค่ไหนเอาแค่นั้น ไม่ใส่สารเคมีเลยเนาะแต่ก็ถามว่ามีแมลงไหมมีอะไรไหมก็ เยอะมาก แล้วก็ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งนะเชฟจะบอกให้ว่า ตอนนี้นี่ บรรยากาศทางเหนือที่ดีมากแนะนำเพื่อนๆนะขึ้นมาเที่ยวเลย วันนี้ก็มีลาบลู่แล้วก็ข้าวนึ่งร้อนๆอื้อหือเชฟนี่ แล้วเพื่อนๆบอกว่าเชฟ เชฟก็ฟังต้องหลายอย่างเลยนะกินข้าวนึ่งก็ต้องกินกับมืออีวะ เชฟก็เลยบอกว่าเออได้ได้ได้เดี๋ยวเชฟจะทำให้ดูสักคลิปกินกับมือนี่เนาะแล้วก็โคกตำน้ำพริกต้องเป็นโคกหินนี่เนาะเชฟก็ให้ดูแล้วโคกหินเนี่ยเชฟยกมาให้ไหวนะ มาวันเนี้ยเอาข้าวนึ่งกับมือเอาตามใจ เอฟ ซี เอามา เออเอามาข้าวนึ่งร้อนๆนี่เอาตามใจ เอฟ ซี มา เนาะอันนี้ตั้งเหนือเนาะ ถ้ามันบางงามนี่ได้เชฟก็ขออภัยเนาะนี่องค์โคลงควายนอนเนาะ นี่เห็นเนาะองค์โคลงควายนอนนี่ นี่ องค์โคลงควายนอนนี่ อืม องค์โคลงควายนอนนี่ อืม อืมสุดยอด อันนี้เป็นวิธีการอยู่การกินของคนตั้งเหนือเขาเนาะ มะเขือเทศจากสวน อืม อร่อยมาก อืม อันนี้เป็นเครื่องมือสลูเนาะ ต้องเอาเครื่องมือใส่หน่อย ถ้าภาพมันดูออกบางงามนี่ก็เชฟขออภัยเนาะมันเป็นวิธีการกิน ของคนนั่งเหนือเนาะ ก็ไปที่ไปหาหมอที่กาดก้อม แล้วก็แวะหาอัน พี่จัน ลาบกาดก้อมเจ้าดังของเชียงใหม่เนอะเจ้านี้นี่ ดังขนาดอะเชฟไปเชฟแวะซื้อตลอดอะ แต่ก่อนเชฟก็อยู่แถวนั้นอะ เชฟนี่นะ กินตลอดอะ กินเกือบทุกวันอะ อืมเหมาะขนาด ผักแปม ทุกคนนี่รู้จักดีเนอะแถวกาดก้อมนะเจ้าเนี่ยลำขนาดถ้าไผ่ บ่เคยมานะ ลองแวะมาเนาะเชฟแนะนำเนาะ เปิดเปิดสักบ่ายสามนะสี่ห้าโมงหกโมงนี่มันมีเหลือละหมดละ อืม ลำเหมือนเดิมลำ สุดยอด เดี๋ยวมีโอกาสดีๆเนาะเชฟจะพาเพื่อนๆไปแอวกันตั้งใดเนาะ แวะไว้ก่อน ช่วงนี้เชฟขอดูแลสุขภาพเชฟก่อนเนาะ ถ้าสุขภาพเชฟดีแล้วเดี๋ยวไปแอวด้วยกัน กับข้าวเหนียวฮ้อนนี่ล้ำขนาดน่ะ เดี๋ยวเชฟก็จะเหมือนเดิมอะเชฟก็จะนั่งกินเนี่ย โอ้เขาลงควายนอนเหมือนเดิมนี่ อืมคำใหญ่ๆเนี่ย อืม เหมาะขนาด อย่าลืมนะครับใครแอบไว้แอว มาแอวทางกาดก้อมแวะซื้อ ติดกับโรงฆ่าไก่เนี่ย หรือว่าถามอันนี้ก็ได้ ถามแม่ค้าแถวนั้นว่า ลาบป้าจันอยู่ตรงไหนนะเป็นจะจี้คือผม มะเขือเทศ อืม ปลูกเองกินเองนักเลงพอ ปลอดสารพิษครับอร่อยมาก เชฟเป็นช่องเล็กๆเนาะเชฟก็เพิ่งทำ ก็ดีใจกับเพื่อนๆเนาะ ทีแรกเชฟนึกว่าเชฟทำแล้วจะมีใครติดตามไม่มีใครดูเนาะแต่ก็มีคนดูมีคนให้กำลังใจ แล้วก็มีคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เชฟเชฟก็ดีใจนะ เชฟตั้งใจมากเพราะว่า เชฟก็เกษียณแล้วเชฟก็อยากจะกินอยากจะเที่ยว ตามสไตล์เชฟเนี่ย อยากจะให้ ภาพสวยๆเสียงสวยๆแต่เรื่องอาหารไม่ต้องห่วงอ่ะเชฟเนี่ยมั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าเชฟนี่เป็นเชฟเป็นกุ๊กมาเกือบสามสิบสี่สิบปีเนี่ย มีของดีๆให้เพื่อนๆทั้งนั้นอ่ะแต่เพื่อนแนะนำมาติอะไรมาเชฟก็จะทำตามเพื่อนๆเนาะ ถามว่า อะไรยังไงไหม ก็ เชฟก็จะทำให้ดีที่สุดอ่ะ อืม ขอโทษนะมันเผ็ดมากเชฟมันถูกใจมากเลยนะ อือ จะหาที่เที่ยวที่ดีๆถูกๆไม่แพงบริการดีๆ อะไรที่เชฟไปเที่ยวแล้วมันแพง แล้วบริการไม่ดี เชฟก็จะไม่เอาลงนะอะไรที่มันถูกบริการดีแล้วอันนี้เชฟก็จะให้นี่แล้วอาหารเนี่ยถ้าไม่อร่อย เชฟก็จะตัดออกไปเลย เชฟก็จะบอกว่าเอาที่อร่อย ถ้าเชฟไปถ่ายคลิปไหนแล้วเชฟชิมแล้วอาหารไม่อร่อยนะเชฟก็จะไม่เอาลงเลยคลิปนะเชฟก็ทิ้งเลย อืม อืม เดี๋ยวมาเดินเดี๋ยวเชฟก็นั่งกินต่อเนี่ย อืม ยาวไปละ เอาเป็นว่าคลิปหน้ามีอะไรดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆก็คอยติดตามเชฟ เรื่องกินเรื่องเที่ยว เดี๋ยวเชฟจัดให้ ร้านอร่อยถูกสะอาดประหยัด เดี๋ยวเชฟจัดให้ สำหรับคลิปนี้เชฟสวัสดีครับ อย่าลืมนะเพื่อนๆนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เชฟด้วย love love โอ้โหอร่อยมาก